ขออนุโมทนา ญาติโยมสาธุชน คนใจบุญทั้งหลาย ซึ่ง ทางวัดกระชงคารามได้ทำการทอดกฐิน สามัคคีขึ้นในวันนี้ ซึ่ง ได้รับศรัทธาจากบรรดาญาติโยมทั้งหลาย สำเร็จลงได้ด้วยดีนะทุกสิ่งทุกประการนั้นก็ถือว่า เป็นนิมิตโอกาสที่บรรดาญาติโยมทั้งหลายได้ ร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดกระชงคาราม ซึ่ง ได้รับนะแรงศรัทธา ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันเป็น ผลงานนะของ ศรัทธาญาติโยมได้ร่วมแรงร่วมใจช่วยกันนะถึงว่างานจะ ประสบนะความสำเร็จไปได้ด้วยดีนั้น เพราะอาศัยนะศรัทธาของบรรดาญาติโยมได้ร่วมกันได้ช่วยกัน ทุกภาคส่วนถือว่า เป็นสิ่งที่งดงามนะในทาง พระพุทธศาสนา ถือว่า ทางวัดกระชงคารามได้ มีความประสงค์ที่จะได้สร้างที่พักผู้ปฏิบัติธรรมและ ได้ซื้อที่ดินเป็นกรรมสิทธิ์ของทางวัด ซึ่งขณะนี้ ยอด กฐินสามัคคีของวัดกระชงคารามได้ ปัจจัยใน เรียกว่าร่วมแรงร่วมใจกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ได้ยอดมาที่ 1,300,000 บาทนะขออนุโมทนาด้วย ศรัทธาที่บรรดาญาติโยมทั้งหลายได้ ร่วมแรงร่วมใจได้ร่วมด้วยช่วยกันนะทุกๆส่วนด้วยกันนะในนามของวัดกระชงคารามนะก็ขอ อนุโมทนาบุญกุศล นะที่คณะศรัทธาได้ มีความเจตนาได้ ร่วมแรงร่วมใจกับงานกฐินสามัคคีในโอกาสนี้ก็ขอ อนุโมทนาบุญกุศล ที่ญาติโยมทั้งหลายได้ ร่วมกันได้ช่วยกันได้เป็นส่วนหนึ่งของงานที่สำเร็จไปได้ด้วยดีนะก็ขออนุโมทนาบุญขอบใจแก่ท่านทั้งหลายที่ประกอบไปด้วยศรัทธาเจตนาของตนขอให้ญาติโยมทุกๆท่าน ทุกๆคนที่ติดตามผลงานของทางวัดกระชงคารามแล้วนะก็จะมีความ เรียกว่าต่อเนื่องในการปฏิบัติในการที่จะได้ อาศัยแนวทางในหลักธรรมธรรมสั่งสอนนะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ให้วางรากฐานพระพุทธศาสนาว่า ปริยัติปฏิบัติและปฏิเวทอันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาในส่วนต่างๆแล้วก็ขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจญาติโยมทุกๆท่านทุกๆคนขอจงมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญตลอดกาลนานเทอญ